แล้วน่าจะเสียป้อมล่างแต่เพื่อนเรากำลังลงมาเติมเราต้องสู้สุดชีวิตไปดิไปดิน้องมาดิใช้ skill ฟรีไป มาดิอู้หูยแล้วอย่างแรงปับปับปับเรียบร้อยฮะ มาดิ ulti cooldown ไวก็จริงเอ้ยโอ้โหขี้บังเอาดิเอลสูโดนเอลสูโดนเอลสูโดนเรียบร้อยฮะ ตอนนี้นะเหมือนว่าจะมี โลมมิ่งหลุดมาตัวหนึ่งขอหน่อยแล้วกันมาดิมาดิขอตอดหน่อยขอตอดหน่อยขอตอดหน่อยปับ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 อุ้ยขนาดนี้ไม่ต่อแล้วขนาดนี้ไม่ต่อแล้วเรียบร้อยครับผม ติดพิษตายเอ้ยเอ้ยเอาเทลโดนเทลโดนช่วยเทลก่อนช่วยเทลก่อนมาดิมาดิน้องมาดิน้องช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยเทลอยู่ปับปับปับเรียบร้อยครับ
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up. Baby, egg roll, rolling up the payroll.
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วช่วงนี้ผมมาจ้าเนี่ยหลังจากที่ปรับใหม่นะผมบั๊กเต็มเลยนะผมโอเคเพื่อนๆก่อนที่ไปรับชมนะก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเพื่อนมาผมส่วนเซต item นะครับเราก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆนี่เลย แล้วเราก็มาชนกับไอตัวใหม่เอ้ยพูดถึงก็มาเลยผม มาดิปับปับ นะครับส่วน skill 2เนี่ยแบบโคตรโกงนะผม skill 2มันจะแบบตีแรงขึ้นอะไรขึ้นประมาณนี้ผมส่วนถ้ามาจ้า roam นะผมออก item roam มันก็จะแบบ เวลาเรากด ulti อะไรเงี้ยเวลาเรากด ulti ดูดิโคตรแรงเวลากด ulti อ่ะแล้วเรากด skill ล้างอ่ะเราจะสามารถใช้ skill 1กับ skill 2ได้เว้ยเพื่อนๆ เฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยมันใส่ผมมันใส่ผมมาดิ warp ปรับปรับอุ้ย2ตัวเฮ้ยล่าง2อุ้ยโอ้โห3ตัวเฮ้ยทำไมล่างเยอะจังอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห อะไรอ่ะ ลุมผมเหรอแสดงว่าเมื่อกี้คือมันกลัวผมเกิดกันเว้ยมันเลยไม่ปล่อยผมอยู่คนเดียวไง มันเลยต้องมากระทืบผมมารอบนี้ผมขอคืนบ้างล่ะ เอาดิเอาดิปรับปรับมากด skill หัวร้อนแล้วปรับปรับแต่ล็อกผิดตัวเอ้ยจะตายเรียบร้อยฮะผมมาดิเอลซูเอลซูต่อเอลซูเลยเพื่อนเอ้ยโอ้โห skill ไม่โดนมาดิครับผมมันไม่เล็งผมมันไม่เล็งผมโอ้โห ให้ผมได้ skill บ้างเถอะเอาดิเอาดิเอาดิผมตีฟรีอยู่ปรับปรับปรับมาดิปรับแล้วกลางดงอย่างนี้เรียบร้อยครับผม1 kill ต่อปะล่ะเมจจะต่อไหมเมจปรับปรับเฮ้ยนาคอสค้างนาคอสมันหลุดเอ้ยโอ้โหมันมาแล้วรีบมาเหลือเกินรีบมาเหลือหลายไปแล้วค่ะผมโอ้โห แล้วผมจะออกไงเนี่ย ได้ปะได้ปะได้ปะเอาดิเอาดิไม่มี mana ไม่มี mana โอ้โหแต่มันยังแข็งได้อยู่มันยังแข็งไปแล้วไปแล้วจ้าโอ้ รอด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 ผมต้องรอด ไปแล้วผมรอดเฉยเฮ้ย รอดมาเฉย นับเราสดจัด flicker ไม่เอามาครับผมไปเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเพื่อนๆมาฮะตอนนี้คือ เราสดมากเลยครับผม มาดิ อยู่ไหนนะ เฮ้ยโอ้โหอยู่นี่นี่เองไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเอ้ยมาดิน้องมาดิน้องมาปับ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 หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วผมหัวร้อนแล้วโอ้โหแล้วตีใครแรงกว่ามาดิมาดิมาดิเลือดเท่าเอ้ยโอ้ยแรงจัดโอ้โห มันมี2ด้วยอะประเด็นน่ะนาคอสรอซ้ำผมอยู่เลนล่างมันมีอะไรมีแค่ผมตัวเดียวอ่ะทำไมต้องมาลุมกระทืบผมคนเดียวอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ เอาดิมาดิน้องโอ้ยโหโอ้โห เมื่อกี้ไม่เท่าไหร่เอลสูมาด้วยอ๋อป้อมเอลสูแตก อะโถเอ้ยเราล่างอย่างเยอะเลย มันกดแต่ล่างอ่ะเพื่อนเพื่อน เอ้ยเอ้ามาตอนไหนวะเนี่ยเอลสูโอ้โห ไม่โดนไม่โดนน้อง ใครก็ได้โอ้โหแล้วเทล เพื่อนเราแหลมจัดตอนนี้ แต่ดูท่าทีเหมือนเราจะเสียป้อมล่างนะเพื่อนๆนั่นแหละ นั่นแหละนั่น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  เราน่าจะเสียป้อมล่างแต่เพื่อนเรากำลังลงมาเติมเราต้องสู้สุดชีวิตไปดิไปดิน้องมาดิใช้ skill ฟรีไป มาดิอู้หูแล้วอย่างแรงปับปับปับเรียบร้อยฮะ มาดิ ulti cooldown ไวก็จริงเอ้ยโอ้โหขี้บังเอาดิเอลสูโดนเอลสูโดนเอลสูโดนเรียบร้อยฮะ เราเริ่มตีไวขึ้นแล้วครับผมมาได้คีมาเป็นที่ร้อย นะครับ คีเวทเลย มาเดี๋ยวครับผมตอนนี้ไม่มีใครอยู่ล่างเราก็ได้ป้อมแบบชิวๆไปนะเพื่อนๆสบายบือสะดือโผล่ มาเราเริ่มชิวแล้วตอนนี้ นะเพื่อนๆ ไปเอ้ยอ้าวเมดอยู่นี่เหรอจ๊ะทำไรล่ะหนูมาดิมาดิปับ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 มาดิอุ้ยโอ้โห ช่วยด้วยเพื่อนเทลเทลโอ้ เทลก็ช่วยแล้ว ช่วยอะไรเราไม่ได้นะครับ ตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่ค่า5ตาย3ช่วย3เลย นะเพื่อนๆรอบนี้คือเราตายเยอะจัด มาเราไปช่วยเพื่อนดีกว่า แต่ ป่าเราตาย ผมลืมบอกไปว่า ทีมเราเนี่ยมันตีกันด้วยนะผมมีป่า2ตัว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะผมแต่ผมก็ทำหน้าที่แทนป่าไปแล้ว เราเริ่มแรงขึ้นเนี่ยเพื่อนๆตอนเนี้ย มาดิ อันนี้ปล่อยแข็งไปปล่อยให้มันแข็ง ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไล่ดูดเลือดเอา มาดิปับปับ ปับโอ้โหแล้วคินแนกเข้าไปแล้ว เฮ้ยทำไมมันนานจังวะแป๊บนึงเพื่อนอย่าเพิ่งบวกนะ มา ผมพร้อมบวกมา เอาดิ เอาดิเข้าเลยเข้าเลยโอ้โหไม่โดน โอ้โห เฮ้ย หลุดมางี้ก็ตายเรียบร้อยฮะ ต่อเลยครับผม เจ้าเวลาเมดเจ้าก็ได้นะ อุ้ยเรียบร้อยแล้วป่าเราเข้าไปแล้วเอ้ยดึงโดนเอ้ยไม่ใช่ดึง <laughs> นึกว่าแก๊กโถ่ไม่ใช่แก๊กนี่หว่า นะมันเป็น damage นะผมถ้าจับโดนก็ damage เพิ่ม นะ คือแบบโกงจัดเลยตอนนี้เพื่อน เราเก็บนกแบบ บินรอบตัวแล้วอ่ะ เอาดิ ตอนนี้นะเหมือนว่าจะมี โลมมิ่งหลุดมาตัวหนึ่งขอหน่อยแล้วกันมาดิมาดิขอตอดหน่อยขอตอดหน่อยขอตอดหน่อยปับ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 อุ้ยขนาดนี้ไม่ตอดแล้วขนาดนี้ไม่ตอดแล้วเรียบร้อยครับผม ติดพิษตายเอ้ยเอ้ยเอาเทลโดนเทลโดนช่วยเทลก่อนช่วยเทลก่อนมาดิมาดิน้องมาดิน้องช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยเทลอยู่ปับปับปับเรียบร้อยครับผมโอ้โหแล้วมาอย่างนี้ผมจะรอดยังไงครับเพื่อนๆแล้วเทลก็ไม่น่ารอดนะครับ เรียบร้อย มาเพื่อนๆตอนนี้เราก็เฮ้ยตอนนี้ล่างเหมือนมีประเด็นว่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลงไปช่วยล่างก่อนนะผมไปเติมล่างก่อนหมาผมเมดโอ้โหแล้วนี่มารับเฉยเลยไปครับผมมาผมตีฟรีผมตีฟรีเรียบร้อยครับผม ได้ตัวเดียวว่ะมาดิ เราได้ตัวเดียวนะเพื่อน โอ้โห ถ้ามีแบบตัวค้ำให้ผมเนี่ยบอกเลย นะ ผมตีฟรียิ่งกว่าแครี่อีกแรงกว่าแครี่อีกตอนเนี้ย จริงเดี๋ยวเราทำหน้าที่ เคลียร์เลนก่อนนะผม เราอยู่ใน off ไงเราอยู่ใน main off เราต้องเคลียร์ แล้วก็เอามังกรด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้ใช่หน้าที่ของผมหรือเปล่า ไปครับผมเรียบร้อยฮะ ดูดเลือดแป๊บขออนุญาตดูดเลือดแป๊บ มา ไอตัวใหม่เนี่ยมันต้องการที่จะบวกกับผมใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่ มันแรงมันแรงแบบแรงจัดเลยตอนนี้เพื่อน คือแบบแรงมากอะ เฮ้ยแต่ตอนนี้มันอยู่ buff แดง มันอยู่ตรง buff แดงครับเพื่อนๆอยู่โอ้นึกว่าจะขึ้นมาไม่ขึ้นมาใช่ไหมขอป้อมหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ไง โอ้โหตอนนี้แบบยิ่งกว่า carry ครับผม ที่ออก damage ไอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมากันแล้วเราจะเข้าดีไหม ไม่เข้าครับผม มา เคลียร์เลนเคลียร์เลนอ้าวเจอตัวซะแล้วเอาดิเอ้ยโอ้โหแล้วมาถึงมันใส่ผมเลยว่ะมาดิผมกด skill หมดผมกด skill หมดจังหวะนี้โอ้โห กดหมดไม่ได้สัก kill เลยนะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราลงไปเติมล่างกันดีกว่าเอ้ยเติมกลาง นะครับ หาทำเลนกลางดีกว่า แหมแล้วเพื่อนเราก็ขยัน warp เสียจริงเอาดิเอาดิโอ้โหเราเข้ามาขนาดนี้ผมไม่ได้กด ulti เลยเพื่อนๆ โอ้โหรีบไปไหนอะมาครับผมแล้วตอนนี้เพื่อนร่วมทีมเราก็แตกกันหมดทีมแล้วนะผมเอ้ยเอาโดนตันอย่างนี้โอ้โหแล้วโดนด้วยไงโดนด้วยไงประเด็นน่ะมาดิมาดิน้องมาดิน้องปับปับปับโอ้โหอย่างแรง มาดิโลมเฮ้ยโอ้โหไม่ได้แล้ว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 อยู่ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ Dark 15 นาทีได้เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนาคอสโอ้โหแล้วดูวางบอร์ด นาคอสฝั่งตรงนู้นตาย ไปตัวหนึ่ง แต่เวลานี้เราควรที่จะเล่น Dark นะเพื่อน แต่ทีมเราไม่เล่นกัน นะ ไปทำเลนก็ทำเลนเอา จะบวกก็บวกเอาเอาดิ ผมได้หมดเลยเพื่อนๆ เฮ้ยแต่เหมือน จะมีตัวหลุดไว้ตัวหนึ่งเพื่อนๆ ไอตัวใหม่นี่แหละโอ้มันกดเรากดมันยากไง ขออนุญาตไปดักทางเฮ้ย ไหนว่าอ๋ออยู่นู่นปะโถเอ้ยเอาดิเอาดิปับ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  อันนี้คือกดธนูรอบเดียวนะเพื่อนๆแรงจัด เอาดิเอาดิ มาดิ แบบตีเป็นไก่เลยอะอันติกดไม่ทันน่ะ ตัวใหม่กดอันติไม่ทันบอกเลยผมตีเป็นไก่อะเฮ้ย ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นผมเฮ้ยแต่ Dark จะตายแล้วเอาดิเพื่อนเร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วปรับเรียบร้อยครับผมได้ Dark มาดิอาดูอินอาดูอินน้องปรับปรับ จะถึงอยู่แล้วไปผมตาม มาดิน้องมาดิน้องปรับปรับ ปรับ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 เรียบร้อยครับผม โคตรแรงตอนเนี้ย อะโคตรแรง มาดิตีผมเท่าไหร่ผมก็ดูดเลือดเท่านั้นนะเอา ปรับเรียบร้อย ปรับปรับ เอาดิเอาดิอุ้ยไม่โดนไม่โดนผมใช้มือตีเลยแล้วกัน เฮ้ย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 โอ้โหเพื่อนเราเข้าไปตายหมดเลย อะไรครับเนี่ย เราเหลือป้อมล่างป้อมเดียวนะที่ยังไม่ได้จากมัน นะครับที่เหลือก็3ทางแล้วชิวๆนะผม ไปผมขอ3ทางหน่อยเพื่อน จัดให้ผมหน่อยได้ไหม เอาดิ เอลสูมันแบบ ลบเล้าอ่ะ แต่ตอนนี้มันโอ้โห17 นาทีนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดหน่อยแล้วกัน บวกไฟสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมเกมจะถึง30 นาทีหรือเปล่า จะเอามันขยันโชว์ท่าเต้นซะด้วยไง รู้แล้วว่าซื้อมาไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นก็ได้ป่ะ แม่มาเดินแบบ มาเดินเต้นโชว์อะไรเงี้ย อะเถอะ รวยรวยเขารวยเขารวย ปล่อยเข้าไป นะครับผมนี่ยังไม่หยุดด้วย ยังไม่หยุดด้วยโอ้โหขยันแอคจริงเชียว เอาครับเพื่อนๆได้ป้อมล่างแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไหนตัวเต้นอยู่ไหนวะ โอ้ยังไม่หยุดเต้นซะด้วยไง เอาดิ มาโอ้โหแล้วจังหวะนี้นัวกันจัดเลยครับผมมาดิครับผม เต็มป้อมเต็มทิศทางป้อมมาดิผมกด skill ปรับเรียบร้อยฮะตัวเต้นมันแตกไปแล้วผมนี่ไง เฮ้ยไม่มีใครเข้าผมเลยเหรอ มาหน่อยน้อง มาช่วยผมหน่อย แบบยืนหน้าบ้านเขาเป็นว่าเล่นเลยตอนนี้มาดิปรับโอ้โห มาเราสลับเป็นแข่งนะผมเฮ้ยกดไม่ได้นี่ว่าลืมโอ้โหผมลืมดูขออนุญาตตีป้อมเลยขออนุญาตตีป้อมเลยปรับเรียบร้อยครับผมโอ้โหสุดจัดครับเกมนี้ บอกได้เลยมาจ้าตอนนี้โคตรเกรียนนะเพื่อนๆรีบเล่นก่อนที่ GM จะปรับนะจริงๆเลย นะ นี่อ่ะ MVP ด้วยเป็นไง ตายเยอะยัง MVP อ่ะ ก็คือแบบว่า skill เนี่ยมันโกงมากนะผมแล้วผมก็ออกแบบ ตีไวนะผมส่วนเซต item เนี่ยก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆเราแบบ เอา item ติดคีย์เอาอะไรมาหมดเลยนะผมออกเวทชิ้นสุดท้าย นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน